สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ Duolist Destiny นะครับ ช่วงนี้ก็จะลงคลิปบ่อยหน่อย วันนี้เราจะมารีวิว deck Ghost Format อีกแล้ว ที่คุยกันไปก็จะเป็น deck เอ่อ Pacman P A C M A N Pacman เนี่ยธีมของ deck มันก็คือเป็น floodgate ยืนมอน flip คว่ำเป็น flip ที่มันแบบสั่งคว่ำได้ แล้วก็หงายเพื่อทำเอฟเฟกต์ทั้งหมดครับ ซึ่งจะยืน floodgate ฝั่งตรงข้ามจนอีกฝ่ายแบบเล่นอะไรไม่ได้นั่นแหละ นี่คือข้อดีของ deck นี้ แต่ข้อเสียของ deck มันก็คือ deck มันค่อนข้างใช้เวลาเล่นระดับหนึ่ง ถ้าเกิดอีกฝั่งจั่วได้การ์ดที่แบบทำให้บอร์ดเราพังได้ เราก็เสี่ยงอยู่ เพราะ deck เนี้ย damage turn หนึ่งมันได้สูงสุดประมาณแบบพันสองพันหนึ่งเท่ากับว่าถ้าอีกฝั่งไม่มีการ์ดลงหรือว่าไม่มีการ์ดขัดเราอะเราแทบจะทำ damage turn หนึ่งได้น้อยมากครับ โอเคมาดูถึงตัว deck deck เราก็จะ run สี่สิบ ใบเท่าเดิมนะครับ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ผมชอบเล่น deck สี่สิบ ใบ ไม่ชอบเล่นมากกว่านั้น เริ่มจากใบแรกก่อนละกัน เริ่มจาก key card ใบแรกก่อนเลย deck นี้สำคัญมาก ตัวอูฐครับ ผมจำไม่ได้มันชื่อเดสอะไรสักอย่าง การ์ดใบเนี้ยมีความสามารถที่ว่าเมื่อมันอัญเชิญแบบพลิกหงายครับ ก็คือ turn แรกต้องลงมาคว่ำก่อน หลังจากนั้น turn ถัดไปเราหงาย เราจะได้จั่วการ์ดจาก deck หนึ่งใบครับ แล้วก็ใน main phase เราสามารถกดสั่งใช้งานให้มันกลับไปคว่ำใหม่ได้ หมายว่าตัวมันอ่ะคือเป็นการ์ดที่จะทำให้เราจั่วการ์ดได้เยอะขึ้นครับ deck เนี่ยตามที่ผมพูดไปคือเป็น deck floodgate การทำให้เรา resource นำฝั่งตรงข้ามเนี่ย มันก็ทำให้ deck เนี่ยมันเก่งตรงนั้น ถึงจะตีแค่ห้าร้อยแต่การจั่วการ์ดเพิ่มหนึ่งใบมันคือเพิ่ม resource ให้เราครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็น อันนี้ผมจำไม่ได้มันคืออะไรสักอย่างเป็นหนอน ใส่ถึงสามใบหนอนตัวนี้ก็ความสามารถเหมือนตัวเมื่อกี้เลย ก็คือใน main phase สั่งคว่ำได้ แล้วก็เมื่ออัญเชิญแบบพลิกหงายสำเร็จทำลายการ์ด monster ในสนามอีกฝั่งหนึ่งตัวหนึ่งใบนั่นเอง การ์ดใบนี้ก็เป็นการ์ดที่เก่งเหมือนกัน stat ไม่ได้สูง แต่ว่าเอฟเฟกทำลายคือมันแลกบอร์ดได้เลย ถ้ามันรอดไปได้ turn หนึ่งเนาะใบที่สามครับ Swarm of Scarab ใส่สามใบ ใบนี้ก็จะเหมือนใบที่แล้ว เอฟเฟกเหมือนกันเลย ก็คือกดใน main phase คว่ำได้ แล้วก็เมื่อ flip summon เสร็จทำลาย monster อีกฝ่ายหนึ่งตัว ถ้าอีกฝ่ายไม่มีก็ไม่ได้ทำลายแค่นั้นเอง stat ก็ไม่ได้เยอะเหมือนกัน ก็พวกเนี้ยมันเป็นเอฟเฟกที่กดใช้ใหม่ได้เรื่อยๆทำให้การ์ดพวกเนี้ยมันเก่งครับ แต่ข้อเสียคือมันต้องยืดให้ได้ turn หนึ่ง ถ้ายืดไม่ได้มันเอฟเฟกมันไม่มีประโยชน์เลย ถัดไปครับ อันนี้ใส่ถึงสามใบ ตัวนี้ตัวตั๊กแตน ตัวตั๊กแตนบอกว่าสั่งคว่ำได้ แล้วก็เมื่อมันพลิกหงายขึ้นมาทำลายเวทกับดักอีกฝั่ง ก็เป็นใบเคลียร์แผงหลัง ถัดไปศิลา หุ่นศิลาใส่สามใบ ใบนี้ก็เหมือนกันจับคว่ำตัวเองได้ครับ แล้วก็สามเมื่อมันอัญเชิญพลิกหายพลิกหงายเรื่อง monster อีกฝั่งเอากลับขึ้นมือ ก็เท่าให้ดู มันก็คือการเคลียร์บอร์ดอะครับ เห็นไหมว่าเราจะมีเติม resource ทำลายมอนทำทำลายมอนเหมือนกันทำลายเวทกับดัก แล้วก็ดีดมอนกลับขึ้นมือ ทั้งหมดเนี่ยเห็นไหมเอฟเฟกมันจะไม่มีเอฟเฟกลบเลย ก็คือเป็นเอฟเฟกบวก ถัดไปครับ การ์ดที่ limit ใส่ได้ใบเดียวทริครับทริก็เป็นใบเคลียร์บอร์ดครับ ก็คือเหมือนนิวเคลียร์นั่นแหละ ลงมาปุ๊บประกาศหนึ่งเผ่า เผ่านั้นสูญพันธุ์แค่นั้นเอง เป็นการ์ดที่แบบต้องใส่อยู่แล้ว ก็จะจบไปแล้วนะครับสำหรับ monster monster เราก็จะใส่ประมาณสิบหกใบนั่นเอง ถัดไปนะครับเข้าสู่เวท เริ่มจากเวทสามัญก่อนเลยสามเซตนางฟ้าประทานพรจั่วสามทิ้งสองไหละโมบจั่วสองแล้วก็ Dual Ring ใบนี้ก็จ่ายหนึ่งพันทิ้งมือสองใบแม็ก Happy Meal เลยเซต Happy Meal คือทุก deck ต้องใส่อยู่แล้ว แต่บางคนจะถอด Dual Ring ออกก็ได้ เพราะว่า deck เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องทิ้งมืออีกฝั่งก็ได้ครับ แต่ผมติดไว้เผื่อในบางทีอ่ะเรารู้มืออีกฝั่งเราก็ทิ้ง ถ้ามือน้อยๆ เคลียร์มือดี ถัดไปก็จะเป็น item ที่สวมใส่ monster ขโมยมอนได้เผื่อแบบเราไม่มีแบบทางเลือกแล้ว เราขโมยมอนมาใช้เขาใช้ก่อนก็ได้เพื่อ save มือ จ่ายแปดร้อยชุบชีวิตมอนเรา หลายคนอาจจะคิดว่า deck เราเนี่ย stat มันน้อยเราจะชุบมาทำไม อย่าลืมว่าเมื่อชุบลงมาใช่ไหมครับ เราสามารถสั่งมันคว่ำใหม่ได้ สั่งมันคว่ำนะ มันทำให้เราวนของได้อยู่ พายุใหญ่ไว้เคลียร์แผงหลังทั้งสองฝั่งครับ ไซโครนทำลายเวทกับดัก และปืนใหญ่ Neo Armstrong Psycho Jet Armstrong เล่นของยากเหมือนกันนะเนี่ย ใบนี้ก็เป็นเวทต่อเนื่องครับ บอกว่าทุก standby phase ของเราเนี่ยจะวางเม็ดเคาน์เตอร์ให้มัน แล้วใน main phase เราสามารถส่งการ์ดใบนี้จากในสนามลงสู่สุสานเพื่อทำความเสียหายให้ฝ่าย หนึ่งพัน คูณตามเคาน์เตอร์ของมันนะครับ หมายความว่าถ้าเราใช้ turn แรกปุ๊บ แล้วผ่านไปแปด turn เข้า turn เราแปด turn อ่ะเราสามารถยิง life point ฝ่าย แปดพัน ได้เลยทำให้เราชนะเกมได้ ก็ผมติดไว้เพื่อว่า damage เราไม่พอเรามีใบเนี้ยเป็นแผนสำรองครับ เพราะว่า deck เนี่ยมันค่อนข้างจะเคลียร์บอร์ดเก่งอยู่แล้ว ถ้ามัน floodgate มันขึ้นนะ มันทำให้ว่าการ์ดใบเนี้ยเรายืนรอปล่อยไปเรื่อยๆ คุม control board แล้วก็ปล่อยใบนี้ยิงไปเรื่อยๆ เก็บเก็บเคาน์เตอร์แล้วยิง ถัดไปครับ เอ่อ level limit level limit ใส่ได้แค่สองใบการ์ดใบเนี้ยมันบอกว่า monster ที่สี่ดาวหรือสูงกว่าทั้งทั้งสนามทั้งสองฝั่งจะต้องเปลี่ยนเป็นสภาพตั้งป้องกัน ก็คือ floodgate ครับ ในยุคเนี้ย monster สี่ดาวส่วนใหญ่จะ stat ดีเขาจะใส่แค่สี่ดาวครับ พวกสามดาวจะน้อยก็จะเป็น effect flip อะไรพวกนี้ก็จะเคลียร์บอร์ดเราไม่ค่อยได้อยู่แล้วทำให้การ์ดใบเนี้ยเป็นการ์ดที่อีกฝั่งโดนทีจะเจ็บเลยถ้าไม่มีการ์ดขัด แล้วก็ดาบผนึกแห่งแสงครับ ก็อีกฝั่งตีไม่ได้สาม turn แล้วก็ครบสาม turn อีกฝั่งก็ทิ้งลงสู่สุสานแค่นั้นเอง ก็จะประมาณนี้ถัดไปจะเป็นกับดักนะครับ เสียงกรีดร้องแห่ง Living Dead ติดไว้ใบหนึ่งก็มันใส่ได้ใบหนึ่งก็ชุบมอนเอ่อชุบมาใน turn อีกฝ่าย เข้า turn เราสั่งคว่ำแล้วหงายเพื่อทำ effect Tyrant Tribute หรือน้ำแตกนั่นเองก็ไว้เคลียร์บอร์ดเผื่อบอร์ดฝั่งนู้นแบบ dominate เรามาและเราตายแน่นอน ถ้าเขาลงมอนลงมาปุ๊บสั่งทำลายทั้งสนามเอ่อวงแหวนทำลายก็ไว้เคลียร์มอนซากุระสึ armor ใส่ที่สามใบ อีกฝั่งประกาศตีมาหงายเบนี้ อีกฝั่งก็มอนตามอนถูกทำลายทันที Mirror Force สามัญประจำบ้าน ยกเลิกการโจมตีทำลายมอนตั้งโจมตีทั้งหมด และ Solemn Judgment ใส่สามใบ ใบนี้คือ Proxy นะครับ ก็ใส่ Solemn ถึงสามใบก็ เราบอกแล้ว deck เราต้องการ floodgate ยังยืนค้างอยู่ บางทีโดนพายุใหญ่ Solemn ช่วยได้ โดน Cyclone Solemn ช่วยได้ เขาลง monster ที่จะเคลียร์เวทกับดักเราได้ Solemn ช่วยได้ทั้งหมดเลย และ Gravity Bind ครับ ใบนี้จะเหมือน Level Limit เลยตรงที่ monster สี่ดาว Level Limit monster สี่ดาวต้องเปลี่ยนเป็นตั้งป้องกันถูกไหมแต่ Gravity Bind จะเปลี่ยนกันตรงข้ามคือ monster สี่ดาวจะสั่งตีไม่ได้ อันนี้คือไม่เปลี่ยนสภาพนะ และใบสุดท้ายครับเอ่ออะไร trap สักอย่างใบเนี้ยมันบอกว่า เมื่อในสนามทั้งสองฝ่ายมี monster สี่ตัวหรือมากกว่า ก็คือรวมเราและอีกฝ่ายทำลาย monster ที่หงายหน้าทั้งหมด มันใช้คำว่าทั้งหมดนะครับ ที่หงายหน้าด้วย หมายว่าพวกเนี้ยครับ ถ้ามันเป็นอยู่ในสภาพนี้อยู่แล้ว ยังไงเราก็อยากให้มันอยู่สภาพคว่ำมันจะไม่โดนผลจากใบนี้ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ decklist เนี่ยผมก็จะจัดแค่ สี่สิบ ใบตามเดิมเนาะก็จะประมาณนี้นะครับ วันวันนี้ก็จะแค่นี้ก่อน เสาร์นี้เป็นไปได้อาจจะถ่าย Ghost Format ให้ดู ช่วงนี้ก็จะถ่ายคลิปเยอะหน่อย เพราะว่าใกล้ครบหนึ่งปีช่องเราแล้ว ผมก็จะพยายามถ่ายคลิปให้มันครบตามกำหนดที่เราสัญญาไว้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ เจอกัน